ป้าเข้มข้นค่ะอะไรแบบนี้ เสื้อผักขะแยะกับผักอีตู ป้าหอมห่วยผักเน่าให้ฟ้าเชื่อพอเขาหยาไม่ได้กินผักเน่าเนี่ย เขาเชื่ออันนี้แล้วก่อนแล้วแบ่งให้เขาหยา
สิแบ่ง ให้ขยาก่อน
ลองเสื้อผักเน่า
ต้องแบบเข้มข้น ถ้าว่า <laughs> ชุดนี้มันสิแปลกกับหมู่นะ จากบ่อนอื่น แซ่บบ่
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยคนหากินเด้อจ้า ก่อนเราหยิบแกงหน่อไม้กินส้มก่อน กินเม้งว่าแล้วกันนะ มื้อนี้สาวผู้ไทยจะมาแกงหน่อไม้สู่กินทุกคนแกงหน่อไม้กินรอบแรง
นี่หน่อไม้เพิ่น
ผักครบเลย
สบายดีเด้อเว้ยน้อง เบิดสุขุสุคน
ได้ผักมาแงะพร้อม เอามาแต่เฮือนยา
เบบเด้อผักมาแงะ
นี่ ผักมาแงะแล้วก็
ตัวนี้นะพี่น้องฟังไทยห้องผักเบอร์
ผักอีตู
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ
แล้วก็ใบย่านาง เก็บมาครบเลย ของแซ่บ แบบว่าที่แบบไม่ได้ซื้อไม่ได้ให้ หากินเองนี่หน่อไม้เขากะ ลายเติบอยู่ กินก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้ทุกคน หลมพลจะมาแล้วทุกคนเอ้ยพลหยุดผูพลพ้นตกเลยอยู่ผูพลนะ ติดชาวไทยว่าจะใบหน่อไม้อยู่เนาะ พลหลมมาแหงเลย หลมมาก่อนแล้วเนี่ย เก็บเอามาเลยมาบานนะก้าวกล้าเก็บมาบานนะ เก็บมาบานนะ ไปใบหน่อไม้เอ็ดกินฮะต่อทุกคน พี่เราอย่าใบหน่อไม้อยู่เนาะยายทำไมใบอยู่โกอียันหลมแหงอะไรยันรอ ชาวไทยเฮาไปเหินแม่เมื่อวานนี่ดอกกระเจียวมันกำลังออกทุกคน นี่ ก็เลยเอาหมา4-5ยอดเสิร์ฟแกงหน่อไม้พอดีหอมพอหอมนี่ มันกำลังออกชาว ผู้ไทยย่างออกไปเลยกะอันนั้นไม่ได้ถือนอออกไปนะทุกคนคิดแทนมันกะก้านมันกะยาวอยู่ได้แต่ว่าเราไม่ถือนอออกไปก็เลยได้แต่ตัวชั้นๆนี่แหละชาวไทยดึงเอา ดอกกระเจียวบ้านๆดอกกระเจียวบ้านเฮาได้นี่หอมขนาดเสือแกงหน่อไม้เนี่ยโอ้ย2 อัน 3 อันกระส้ม2 อัน 3 อันทุกคนหอม ใบหน่อไม้ก่อน หอมคักอะไร จะหน่อยคือบางผู้ไทยเพิ่นหยีบ่อยา หน่อไม้เอาค่ะ สาวไทยไปหาหน่อไม้หุ่นให้บัดมาเพิ่นว่า ย่าสาวไทยว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องนะหน้าถึงโฮเด้ว่ะซองหน่อก็เลยไปหักเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องอยู่ทางโฮเพิ่นโฮเหินเพิ่น ซองหน่อ ซองหน่อนี่ก็โอ้ ได้หลายเติบทุกคนนี่
ใหญ่ใหญ่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง ว้าลมแรง ว้า
เก่ง
ลม แบ่งหน้าที่กันเอ็ดทุกคน อยู่ทางล่างเหินกับเยาหกนะทุกคนเด้อเพราะว่าชาวไทยอัน เยเอ็ดเหินทุกคน ก็เลยซื้อปูนซื้อเปอร์มาไว้อยู่ทางล่างเหินชาวไทยก็ยังไม่ได้แลทุกคน คอยกระเดิบไปเธอเด็กเธอน้อยได้เงินชำเลยก็คอยเอ็ดไปชำนั้นก็เลยเหินก็เลยยังมีเหี่ยมห้อยไปเลยทุกคนก็เยอะหกหกเฮ้อแน่ก็คันว่าผิดพลาดตะเลยก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อทุกคนเด้อ คันได้มีถือต้องตะเลยก็
เป๊
เฮ็ด
เป๊
คือบ่าวผู้ไทยเพิ่นอันดังไผ่ ต้มน้ำทา
กินเปอร์
จัก
เห็นกัน
กินมะม่วงกินชม
เผ็ด
เพชร ข้างใน แกงหน่อไม้ คือจะกิน2-3มื้อเลย
เดี๋ยวมากินลายเด้อ
โอ้ฝนตกแล้วผดังฝนตกเลย
แล้ว
ฝนตกแล้วหาให้เสียยานำให้นำกระทุนแล้วบัดนี้
นี่เด้
โอ้
กอดแม่พร้อม
แผงกันบันแผงกัน บันเพิ่นมีแผงกันมา บันเพิ่นแผงกันไม่ให้เว้าบันเพิ่นแผงกัน หน่อไม้บงก็เลยมันชุ่มๆแล้วก็มันอ้อ ก็เลยมันกระแดงมันก็ยังไม่ได้อ้อหน่อไม้หุ่นไห้แน่หน่อไม้บงแน่ผสมผสานกัน
เก้า หนึ่งไปหนึ่ง
เออ โอ้ยจากวาวเปอร์
<laughs> ภาษาเพิ่นนะ
โอเปอร์กับมิว
รู้สึกว่า คาดว่าเป็นยามแบบยามนี้นะ เย็ดเอ็ดคลิปยามเหลือพ้นตกยามนั้น <laughs>
ไอ้คลิปเกีย
คือเด่น เนาะ
ไอ้กินเยอะนะต้องอะไร
เอ็ดคลิปอยู่เหินยามเหลือพ้นตกยามนั้น
พูดเถอะ
เกือบกูเธอรู้สึกว่า
ที่ได้หายตก
ตกแน่เป็นต้นแห้วตายไปเลย ใบแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็เอามาจักทุกคน เชียงแช่แช่แล้วก็เชียงคนตกเลยทุกคนเด้อ
ฝรั่ง
มาจากคนตกมาจากผดังแล้วมันหูโคบมันหูหยามันเด้ <laughs> มันหูโคบหยามนะ
ปีใหม่ก็เลยฝนตกเลย ใบเย็น
หอดโคบหอดหยามแล้วหอดหยามมันตก
สงกรานต์นี่ฝนตกเลย
ตกเฮือน เป็นต้นมันซื่นแน่ เป็นต้นเงาแดด
น้องแดดแห้วหมด
สองสามมือลังทุกคนทางแดดทางฮ้อนเอาอย่างไรเอาไปสองสามมือลังสาวไทยไปห้าหน่อไม้เมื่อกี้ก็จะเป็นลม ทำแดดฮ้อนนะแบบแดดแบบฮ้อนฮ้อนฮ้อนแบบคือแบบ
กาดีไปกาดีเก่าแบบเก่าเก่า
ฮ้อนไผ่นะ ปลาลายเติบเลยทำไมคือว่าจีน้อย นี่แหละแต่เธอนะแกงหน่อไม้นะ จีน้อยนะบ่มีอยู่จริงแกงหน่อไม้นะ อย่างเก่งกะจีน้อยสุดเลยสองถ้วยนะ บางเธอก็ว่าจะแกงจีน้อยแต่ว่าคุณได้หดชามถ้วยสี่ถ้วยคันได้แกงนะ แต่ว่าสองชามนะคะเหิน จักพอดีฉ่ำแล้วกะ ต้มน้ำหนึ่งก็พอทุกคนบางคนเพิ่นหมักแบบคุมๆนิดๆเพิ่นมีหมักแบบว่าอันนั้นปานใด
ก็สิมีเสียงรบกวนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มน้ำหนึ่งแล้ว ฝนตก
ฝนตก
ฮอนยามมาเลย <laughs> มันฮู้จักได้ยามเรือไทยคลิปได้ตกโลด กินแกงหน่อไม้แซ่บๆแล้วกันมื้อนี้ เชงกับแช่ๆเลยเด้อฝนตก
หลังคาก็โห่พี่น้องเลย
ได้ยินเสียงไปเลยฝนตก
หลังคาก็โห่เลย
ราคาเออโน ฝนตกกันเลย รู้สึกว่า แกงคือดอกกระเจียวเนาะโอ้แซ่บ ชมแต่ยากแต่
เอาน้ำเบอร์ยา ฟ้าตัวเคียวขาเลย เคียวดูดำเลยเคียวเนาะ
อ่ะ โอเคจักดับมันแหละ
สูตรเด็ดของสาวผู้ไทยตัวนี้แหละ ตอนสาวผู้ไทยแกงหน่อไม้ต้องคุ้นๆก่อน เข้มข้นนะ
มันเนี่ยเสือกระดูกหมูหลังกัน
มันแนวเขาเบิกเลยคือชาวผู้ไทย มันแซ่บนำเขาเบิกแล้ว
แกงหน่อไม้ไม่ได้เขาเบื่อซ้ำไม่ได้แกงหน่อไม้อะไร วะ
แต่เขาเอินเบอร์เนาะ
อืม เชื่อเขาได้ร้านแซ่บเป็นตัว เสือ ต้มหมูต้มกระดูกหมู ต้มเขาเอิ้นต้มฮากเลยต้มฮากโขมเลย
มาโคยหมู
ฮากโขม อืม
กระดูกหมูเขาก็ไปต้มแล้ว
ต้มให้มันเปื่อยๆ
ไปทางบัดนี้ ขั้นตอนสุดท้าย
จังเสื้ออันนี้เลยเสื้อก่อนหรือเสื้อหลังเลยดอกกระเจียวนี่
เสือรสแล้วก็เจอ
เสื้อแล้วเนาะ
มันชุบพร้อมกันแล้วก็พักเฮ็ดด้วยจ้ะ
เฮ็ดเสื้อก่อน
เอ๊ะดังแล้วพี่น้องเลย
ไม่ได้ยอมอูบไม่ได้เบอร์เลย ใส่ได้เฮ็ดเลย มาเตียวรอ
คนพื้นเข้ามา
ขักอะไรมาเตียวรอ
ฝนตกเลย
ยังไม่ได้พื้นดัง
มันดังยากกับมันกัน คน
ขักอะไรเลย ต่อไปกินเธอชมใจยากเลยบัดนี้ ดอกกระเจียวซื้อก่อนเหลือดอกกระเจียวซื้อดอกกระเจียวบ้านเฮาเนี่ยทุกคน ดอกกระเจียวเฮาหอมขนาดดอกกระเจียวนี่นะ จำเจียวไปได้ แซ่บ ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นๆแล้วก็ คือคักคือคักแล้วแหละ มันถามหาแล้วได้ เพราะว่าอากาศร้อนเลยกินเย็นเด้ ถ้าว่าอากาศเย็นๆแล้วมันก็พึบพับพึบพับเลยแหละ อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หอมค่ะอะไรเลย เสิร์ฟกระดูก
สูตรสาวไทยต้องแบบนี้ทุกคน
ควายหอม
ต้องแบบเข้มข้น ถ้าว่า <laughs> สูตรมันสิแปลกกับหมู่นะ จากบ่อนอื่น
มักคือมักมันมักมันเอ็ดกิน
บ่อนอื่นสิแบบสิมีน้ำมันแบบเฮาชดได้ แต่สาวไทยแบบนี่เห็นบ่เนี่ย
มักคือมักมัน ต้องคลุนดูได้ขั้นตอนนี้เพราะว่า อย่ามันติดหม้อ
ได้ไปทุกคน
ซีมันก่อน ขาดแล้วเลย
เริ่มปะ โอเค สุดยอด
เธอมันชุบก่อนหน่อยนึง ป้าเข้มข้นค่ะอะไรแบบนี้ เสื้อผ้าขายแง่กับผักอีตู หอมห่วยผักเน่าให้ฟ้าเจอพอเขาหยาไม่ได้กินผักเน่าเนี่ย เขาเสืออันนี้แล้วก่อนเลยแบ่งให้เขาหยา
แบ่ง ให้ขยะครับ
ลองเสือผักเน่า
เอาไปเป็นทำคะแนนนี้มัน
เลยสะเป็นลูกเพิ่นจะเป็นเละ
แบบนั้น
แม่พัวก็คือแม่เฮาวะ เสือเพิ่นบ่
ได้ มันแซ่บนำเนื้อหมูปานนั้น
เนาะ คนแกงแซ่บปานนั้น
เพราะว่ามื้อนี้ ไม่ได้ซื้อบ่ได้เพิ่น
แม่ไม่เสือปลาแดกเพราะว่าชาวไทยคลำปลาแดก
นะมันแซ่บ
คนในเหินกะโซไล่กะเขาเจ้าก็ไม่ได้กินปลาแดกเด้ก็เลยไม่ได้เซอร์เบิดเลยซะ มาเด้อทุกคนเด้อวันนี้เด้อ กินแกงหน่อไม้ยั่วๆบ่าวผู้ไทยกะไปส่งแกงหน่อไม้ให้เขาย่าทุกคนสาวผู้ไทยแบ่งแกงหน่อไม้ให้เขาย่าถ้วยหนึ่งแล้วก็สาวผู้ไทยถ้วยหนึ่ง พอดีเลยทุกคน พอดีได้ซองนะคะเหิน แกงแต่เธอเราต้องได้แบ่งให้เพิ่นได้ทุกคน ของแซ่บ โดนๆกินเธอหนึ่งเป็นเดินแล้วไม่ได้กิน แกงหน่อไม้ยั่วๆมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้ออาหารมันนี่ ทอดไข่ ลาบโง่โคแล้วก็แกงหน่อไม้ โอ้ปะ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 
<laughs> เป่า เมื่อยน่าจะบอกมันเลย
เออนางจะบอกข้างในโอ้ยจะมันเจียวกินกินกินลอยๆฮ้อน
อืม มาเด้อกินข้าวนำกัน
ของแซ่บ ดอกกระเจียว เบิ่งเด้อเบิ่งตักมาเตียวรอเด้อ
เผ็ดใจ
อิ่มบ่กินช่องคำหนึ่งอิ่มเลย
อิ่มแล้วพุ่นน่ะ
ปันเขาคือตักสองหางเออ
กินเลย
กลับมาเตียวรอก่อน
เขาไม่หมักมาเจียวเปิกอ่ะ
เบิ่งเรื่องจะกินเนาะ มันคือมันจะร้อน มันจะร้อนละลาย
ฮะ ยังไม่คนไม่กินดีว่า
กินตอนทำไมไหนกินกันมาเตียว
มากิน จะเกาเป็นหูเนาะหูซับ จะเกาเป็นหูซับ
ฮูนู เห็ดฮูนูเขา
เอือกไง
ป้าแดง
สมุนอิ่มเลย
หูซับดอกหูซับต่าง
เอือก
กินได้มั้ย กินไข่เนาะ กินไข่เนาะ
ๆอ่ะฮอนฮอน
สองขามอิ่มเลย
สามคำ ก็
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
พอดีก็กินแล้ว มันยาตก
มึงเสียงดูตึมตึมตึมอยู่
ใครเล่นปีใหม่
คำกันดิน
หนูเขาเลย นั่นไม่ใช่ไปได้อะ ไม่ชุบแรกจ่อย
เหนียวกระดูก
ถ้าเขาไม่ให้แบบนี้เนาะ
ไปได้ชื่อหมาจะเบ่งว่ะ